สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับจะสอนนะครับ ทำนะครับก็คือป้องกันคลิกขวาคลิกซ้ายคัดลอก Copy อะไรต่างๆของเว็บไซต์เรานะครับ ป้องกันไม่ให้เขามาก๊อปเว็บเรานะครับ แล้วก็ รวมไปถึงกด F12 ด้วยเนาะสำหรับคนที่เขา เก่งๆหน่อยเขาก็จะกด F12 กันถึงแม้เราจะป้องกันแบบธรรมดาไปแล้วเนาะ เดี๋ยวผมดูเว็บของผมก่อนนะครับเดี๋ยวจะให้ดูเนาะ ของผมทำยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู นะครับ ป้องกันนะครับนะมันคลิกขวาคลิกซ้าย หรือCtrl A อย่างเงี้ยก็ไม่ได้นะครับ Ctrl C ก็ไม่ได้นะครับ หรือแม้กระทั่งกด F12 ก็ยังไม่ได้เลยนะครับ เนาะ ส่วนสมมุติว่า F12 สมมุติว่าเขากด F12 นะครับ จะกดให้ดู F12 จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับเขาคนที่เขาเป็นทำเป็นนะครับ เขาจะ Copy เราได้เนาะ อันนี้เราป้องกันมันก็คือไม่เข้ากดเลยเนาะ ส่วนวิธีนะครับไม่ยากเลยนะครับไม่ยากเลยนะครับทำไม่ถึง 5 นาทีก็เสร็จเนาะ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ เข้าไปที่เว็บไซต์เรานะครับ ก็คือที่ตัวจัดการเว็บเราครับ เข้าไปที่ปลั๊กอินนะครับของอันนี้ของWordPress นะครับ เข้าไปที่ Weebly นะไม่ใช่ Weebly นะครับ เข้าไปที่ WordPress นะครับ แล้วก็เข้าไปที่คำว่าปลั๊กอินนะครับนะครับรูปปลั๊กไฟเนาะปลั๊กอินเนาะ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็กดคำว่า new นะครับ กดคำว่า new นะครับ เดี๋ยวส่วนชื่อของปลั๊กอินตัวนี้เดี๋ยวผมเอาไว้ ใต้วิดีโอให้นะครับเนี่ยครับ แล้วก็ วาง ก๊อปมาแล้วก็วางเลยนะครับ นี่นะครับตัวแรกเนาะให้กดinstall กดคำว่า install เข้าไปนะครับ แล้วก็ เสร็จสิ้นอะไรต่างๆ ก็ให้เข้ามาที่ สมมติว่าติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เข้ามาที่ปลั๊กอินเนาะ เปิดใช้งานแล้วก็เข้ามาที่ปลั๊กอินนะครับ ก็มาดูตัวนี้นะนี่ครับติดตั้งเสร็จแล้วจะเป็นประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับ แล้วอย่าลืมกดนะครับ กดใช้งานด้วยนะครับ เนาะ ปกติมันจะเป็น เดี๋ยวปกตินะครับ มันจะมีคำนี้เนาะเดี๋ยวแป๊บนึง นี่นะครับ ปกติต้องกดคำว่า นี่นะครับเดี๋ยว กด Ultimate นะครับ กดตัวนี้นะครับ ถ้าติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ต้องกดตัวนี้นะครับ ให้มันเป็นคำนี้เนาะ ก็คือเปิดใช้งานนั่นแหละครับ นี่นะครับ ให้เป็นคำนี้นะครับแสดงว่าตอนนี้มันใช้งานแล้วนะครับ เข้าไปคำว่า setting ก่อนดูได้นะครับ อันนี้นะครับจะเป็นเนี่ยก็คือดูนะครับว่ามันเปิดทั้งหมดไหมแล้วก็คำนี้ก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ นะ นี่ครับก็ลองมาเช็คดูนะครับว่ามันเปิดไหม มันติ๊กไหมนะครับถ้าเสร็จแล้วก็กด save ไปได้เลยเนาะ อันนี้ก็คือตัวนี้ป้องกัน คลิกขวานะครับป้องกันคลิกขวาเนาะคลิกขวาอันนี้เสร็จแล้วนะครับป้องกันคลิกขวานะครับทีนี้นะครับป้องกันกด F12 ด้วยนะครับ เราก็ต้องป้องกันทั้งสองทั้งหลายๆแบบเนาะ เพื่อให้ sale page เรามันทำงานดีก็คือป้องกันให้เขาไม่ให้เขามาก๊อปนั่นแหละ เอาง่ายเนาะ อันนี้สมมุติว่าผมจะเอาตัวนี้นะครับป้องกันเว็บนี้เนาะ เว็บ thank you ผมเนาะเดี๋ยวเข้ามาดูนะครับว่าผมจะทำยังไงนะครับ ทีนี้เข้ามาที่ ตัวกด F12 นะครับผมเอาโค้ดเดี๋ยวเอาวางเดี๋ยวผมจะเอาไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ตัวนี้นะครับปิดกด F12 ต้องเอาวางไว้ทุกหน้า sale page ที่เราใช้งานนะครับ เราต้องการล็อกหน้าไหนก็เอาไว้ตรงนั้นนะครับเข้ามาแล้วนะครับกดที่ฟันเฟืองเนาะ เข้าไป source code นะครับเนี่ยตัวเนี้ยนะครับ อันนี้ผมติดเยอะหน่อยเนาะ กด F12 ให้เอาไว้ตรงนี้ได้นะครับ F12 เอาไว้ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ Ctrl A นะครับ Copy นะครับ นะครับแล้วก็วางตรงนี้เนาะนะครับวางตรงนี้นะครับ วางเสร็จแล้วนะครับกดนะครับ แล้วก็ save นะครับ แล้วก็ กดรูปตาได้นะครับนี่นะครับ นี่กดไม่ได้ครับ เดี๋ยวมันโหลดอยู่นะครับ เนี่ยเห็นไหม เขากดไม่ได้เลยนะครับ คุณมาสิอยากชอบนักนะครับ <laughs> เนาะ เห็นไหม เขากดไม่ได้เลยนะครับF12 ล่ะนะครับทดสอบดูนะครับไม่ได้นะครับแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับเขาไม่สามารถก๊อปเว็บเราได้นะครับ แบบนี้ นะครับ แบบนี้มันก็จะป้องกันนะครับป้องกันไม่ให้เขามาก๊อปปี้เว็บเรานั่นแหละนะครับ ถ้าเขามาก๊อปปี้เว็บเรามีข้อเสียยังไงนะครับเดี๋ยวผมบอกเลยนะครับ เว็บเรานะครับสมมุติว่าเราสร้างเว็บหรือ sale page ขึ้นมานะครับถ้ามีคนมาก๊อปปี้เว็บเรานะครับหรือมาก๊อปปี้เอาง่ายมาก๊อปปี้รูปภาพเรานั่นแหละนะครับสมมุติว่าเรามีรูปภาพในเว็บน่ะสัก10รูปนะครับเขามาก๊อปเว็บเราไปสัก5รูปอย่างเงี้ย แล้วเขาไปใส่เว็บเขาแล้วก็มาขายแข่งกับเราสินค้าตัวเดียวกันนะครับ เว็บเรามันจะตกอันดับนะครับจากปกติสมมุติว่าเว็บเราอยู่หน้าแรกนะครับแล้วคนที่ก๊อปเว็บเราเขาเอาไปทำเว็บเขาเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาปล่อยมานะครับปุ๊บ เว็บเขาอยู่หน้าแรกนะครับเว็บเราจะอยู่หน้า2หน้า3หน้า4นะครับ นี่แหละครับข้อเสียนะครับ <laughs> เนาะ มันเว็บเรามันจะตกอันดับนะครับ แล้วก็การขายเรามันจะขายไม่ค่อยได้เนาะเขา คนที่ปล่อยเว็บมาใหม่อย่างเงี้ยเขาก็จะขายได้ เพราะว่าเขาก๊อปรูปภาพเราไปเนาะ เพราะว่า Google มันคิดว่ารูปภาพตัวนั้นอ่ะ เว็บที่มาใหม่อ่ะ มันดีกว่าเนาะ เว็บเราอ่ะเหมือนมัน Google มันคิดว่าเว็บเราไปก๊อปรูปภาพเขามานะครับ แต่ที่จริงมันไม่ใช่ที่จริงเขาก๊อปรูปภาพเราไปต่างหากนะครับ ซึ่งตรงเนี้ย ถ้าเราทำแบบนี้ก็คือป้องกันเลยนะครับ เขาก๊อปเว็บเราไม่ได้เนาะ ป้องกันไม่ให้เขาก๊อปเว็บเรานะครับ แล้วก็ มันมีสูตรอีกสูตรหนึ่งนะครับ ที่ผมสอนนะครับก่อนหน้านั้นเนาะในการทำ SEO รูปภาพนะครับ ก็ลองไปดูนะครับ วิธีการตั้งชื่อรูปภาพนะครับไปให้เป็นของเราเนาะ หรือเอาง่ายก็คือจะจดลิขสิทธิ์รูปภาพนะครับ <laughs> ผมชอบพูดแบบนั้นเนาะกับก็คือคนที่ผมสอนไปก่อนหน้านั้นนะครับ ผมจะชอบว่าเราจดลิขสิทธิ์รูปภาพหรือจองรูปภาพนะครับ ว่ารูปภาพนั้นเป็นของเว็บเราเนาะ วิธีการทำก็ลองไปดูวิดีโอที่เขียนว่า SEO รูปภาพเบื้องต้นนะครับ ลองไปดูนะครับ ตัวนั้นจะมีสอนนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ